ตอนนี้เราได้ไล่เปลี่ยนทั้งตำบลแล้วนะสว่างกว่าเดิมหลอดไม่ใช้แล้วนะครับ
ธรรมาทิฏฐิจะอนุปมาสีลวาทัสเนนะสัมปันโนทัสนังสัมมาสัมพุทธัสสะเน นะโมเตจะมาปารยันติเตวิปัสสิตนะโมตุจักขุมาตาตเตเรมโนสิกิตปินมาตุสาภะตนะมาตุสาปยปุตตาตเตเรมโนโยอิมาธามมเทเสนายตโพธิยาเอเตนะสัจวัจเจนะโกติเตโหตุสัพพทาเอกสัจวัจเจนะโกติเตโหตุสัพพทา อิติปิโสภะคะวะ อาภรานิธรรมปิสังเขรัตนาปณิตังเอเตภวันตุเตวตุสัพพมัง
โต ทินังเปตานัง
วาจาธัมมังปะทักขินังปะทักขินัง
ตั้มนายกเทศมนตรีตำบลสามโคกเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ ก่อนอื่นต้องขอรายงานถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์ในการจัดงานในวันนี้พอสังเขปนะคะ ประเพณีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ ถือเป็นประเพณีไทยที่มีมานานแต่โบราณนะคะ เป็นประเพณีที่งดงามแสดงออกถึงความ
รองประธานสภาสมาชิกเทศบาลตำบลสามโคกท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน และสารวัตรแพทย์ผู้ช่วย รองปลัดหัวหน้าส่วนราชการผู้สูงอายุ และผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน ยังเป็นการรักษา สืบสานประเพณีอันดีงาม ให้คงอยู่ต่อไปอีกซึ่งกิจกรรม
รดน้ำขอพรผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเนื่องในวันสงกรานต์นะครับ ในวันที่เรายังมีรางวัลมากมายนะครับ ในรางวัลมีทั้งรางวัลแจกแล้วก็รางวัลพิเศษนะครับ จากท่านนายกเทศมนตรีตำบลสาม นะครับและยังมีบูธถ่ายภาพนะครับบูธถ่ายภาพร่วมกับแสดงอินนายกนะครับ สามารถร่วมถ่ายภาพหรือส่งน้ำพระนะครับ ตามมุมต่างๆเรายังมีน้องแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเชิญ เยี่ยมชมงาน ครับก็เดี๋ยว รดน้ำขอเสร็จแล้วเรา
อันนี้ไงช่วงนี้ช่วงแรกๆตรงนี้แล้วกันเรื่องย้อนกับเราทีมงานคุณแอนก่อนแล้วกันนะฮะ เจ๊ ส่วนท่านใดอยาก เอามาบอกกันไปก่อนในช่วงนี้แล้วกันนะฮะ
ว่านงเยาพี่แค่เราสุขภาบาน วนมาอีกครั้งนางไม่หนีพี่ที่ไม่โดนรักนางที่
ครับบ้านที่หกสิบทับหนึ่งนะครับหมู่สองตำบลสามโคกนะครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ชมรม ผู้สูงอายุเทศบาลสามโคกนะครับ
ปีนี้ทางเทศบาลตำบลสามโคกนะครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
ผมนายนิรันดร์ใจปั้มนายกเทศมนตรีตำบลสามโคกนะครับก็ได้จัด
เจ็ดร้อยสิบเก้าบาทหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบเก้าบาท
กิจกรรมนะครับ ขอพรผู้สูงอายุนะครับ
นะอันนี้คือ
เพื่อ หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามและหมู่สี่
ที่เป็นสตางค์เป็นยอด ยอดตัวเลข
พ่อแม่พี่น้องก็มา
ที่ไม่กลมนี่เป็น
สามร้อย สามร้อยคนนะครับ
เป็นเงินที่ได้มาจากดอกเบี้ย
เราได้จัดมีกิจกรรมนะครับข้าวเหนียวแดงสาธิตข้าวเหนียวแดงกะละแมข้าวแช่
นะครับที่เรา สะสมมานะครับ มีการปรับบัญชี
นะครับแล้วก็ เลี้ยงอาหารโดยผู้สูงอายุโดยโต๊ะจีนนะครับแล้วก็มี
ทุกทุกปีใช่ไหมฮะมีการปรับบัญชีทุกปี
ของฝันผู้สูงอายุก็ครับก็ก็มี
ทีนี้
อาหารโต๊ะจีนให้แล้วก็ข้าวสารแจกให้ผู้
ก็ก็จะขอชี้แจงพี่น้องว่า พี่น้องสมาชิกใครเป็นสมาชิกบ้างครับจำได้ไหม
ผู้ผู้สูงอายุที่เล่นเกมของตำบลสามโคก เราเพื่ออนุรักษ์ประเพณีไว้นะครับกับของตำบลสามโคกเรานะครับ
ผมเอาเงินท่านมาร้อยหนึ่งนะ ถ้าจำไม่ได้ผมเอานะ
แล้วก็ขอบคุณนายก
นะครับยังอยู่นะครับยังอยู่
พี่แจ๊ดเรียกกันนายแจ๊ดนะนายกอบจปทุมธานีได้ให้ข้าวสนับสนุนมาอีกสองร้อยถุงให้แจกกับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลสามโคกของเรานะครับสุดท้ายนี้นะครับ
ขอแนะนำนิดนึงถ้าจำไว้นะครับคนคนที่ หัวแถวทางโน้นนะครับคือคุณอภร
ผมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะที่อยู่ วัดสแกนี้ครับ
หรือ
ขอให้จงช่วยคุ้มครองอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปและเที่ยวสงกรานต์ต้องระวังด้วยนะครับปีนี้ร้อนจัด
ศรีปวยะนะครับ คุณสุปานีหมู่อะไร พี่สุปานีอยู่หมู่สามนะครับรู้สึกจะทางด้าน
นะครับร้อนจัดก็ต้องฝาก พ่อแม่พี่น้องแล้วก็รดน้ำดำหัวนะครับขอพรนะครับ
ทางอะไรนะทางเกาะเกาะป้ายป่าใต้ใช่ไหม
ฝากบอกเด็กๆวัยรุ่นเดี๋ยวนี้นะครับนะครับกระทบกระทั่งกันก็ต้องให้อภัยกันและเราเป็นพี่น้องกันชาวตำบลสามโคกและตำบลใกล้เคียงขอบคุณครับ
อ๋อคลองขนอนสุดท้ายอยู่คลองขนอนนะครับ พี่ชนุนิ สุดสวนศรี